สวัสดีครับ ผมบรีสวัชระ ยินดีต้อนรับสู่ บรีส Channel และขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่ครอบครัวโตโยต้าสงขลาวันนี้ผมมาพร้อมกับเจ้าตัว FORTUNER GR Sport สองพันยี่สิบสาม เอาละครับ นี่คือเจ้าตัว FORTUNER GR Sport สองพันยี่สิบสาม นะครับ ในรุ่นนี้มีการปรับจูนในส่วนของเครื่องยนต์ใหม่จาก สองร้อยสี่ แรงม้า ขยับมาเป็น สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้า แรงบิดจากเดิมนะครับ อยู่ที่ ห้าร้อย นิวตันเมตร ขยับมาเป็น ห้าร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร วันนี้จะพาไปดูครับว่าภายในภายนอกมีการเปลี่ยนแปลงตรงไหนบ้าง ตามมาดูฮะ เอาละครับ มาดูในส่วนของชุดไฟหน้าของเจ้าตัว FORTUNER GR Sport ตัวนี้นะครับ แน่นอนเป็นเอกลักษณ์เฉพาะนะครับ เป็น แอล อี ดี นะครับ Dual Projector นะครับ มี Projector สอง ตัวนะครับ แล้วก็มีเส้น Light Guiding สี่ เส้นนะครับ เพื่อแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของรุ่นนี้นะครับ มาพร้อมกับในส่วนของกระจังหน้านะครับ ที่เป็นสีดำ Piano Black นะครับ แล้วก็โลโก้นะครับ Toyota มีการลงอะคริลิกไว้ให้นะครับ เพื่อแสดงให้เห็นว่าในโลโก้นี้เนี่ยมีอะไรเจ๋งๆอยู่แน่นอนฮะ ชุดกันชนหน้าของเจ้าตัว FORTUNER GR ตัวนี้เนี่ยจะตัดด้วยสีดำ Piano Black นะครับนะ แล้วก็จะมีเขี้ยวตรงนี้นะครับ ไฟเลี้ยวนะครับที่เป็น แอล อี ดี และเป็นไฟเลี้ยวแบบ Sequential ด้วยสวยๆเก๋ๆมีไว้ให้ในรุ่นนี้ด้วยครับนะ แล้วก็มีกันชนนะครับ ขนาดค่อนข้างใหญ่นะครับ แล้วก็มีด้านหน้าเนี่ยนะครับสร้างเป็นมิตินะครับ ออกแบบเป็น สาม มิตินะครับ มาพร้อมกับในส่วนของกล้องหน้านะครับ แน่นอนถ้ามีกล้องหน้าแบบนี้แสดงให้รู้เลยครับว่าเจ้า FORTUNER GR Sport ตัวนี้มีกล้องแบบ สามร้อยหกสิบ องศานะครับ เพิ่มความปลอดภัยแล้วก็เพิ่มความสุขสบายให้กับผู้ใช้งานอย่างเต็มรูปแบบฮะ และในรุ่นนี้นะครับเรายังมีการติดตั้งในส่วนของไฟตัดหมอกที่เป็นหลอด แอล อี ดี นะครับ เพื่อประหยัดการใช้พลังงานไฟฟ้าได้สูงสุด และเพิ่มความสว่างและชัดเจนในกรณีที่ฝนตกหนักๆ หมอกลงเยอะๆนะครับ เพื่อความปลอดภัยสูงสุดของผู้ขับขี่ด้วยครับ ในรุ่นนี้นะครับมาพร้อมกับแม็กขนาด ยี่สิบ นิ้ว พร้อมกับยางดันลอปนะครับ หน้ายางอยู่ที่ สองหกห้า แก้มยางอยู่ที่ ห้าสิบ แม็กจะเป็นแม็กลาย two-tone นะครับนะ มีดำกับตัดกับเทา ลึกลงไปคาลิปเปอร์เบรกจะเป็นสีแดงและมีโลโก้ GR Sport เพื่อบอกถึงความเป็นตัวตนของรถรุ่นนี้ครับ และสังเกตได้หนึ่งจุดนะครับ บริเวณคิ้ว โป่งล้อตรงนี้นะครับจะมีขนาดที่ไม่ใหญ่มากนะครับ แล้วก็เป็นสีเดียวกับตัวรถด้วยนะครับ ตรงนี้เพิ่มความสวยงามนะครับ และดูทันสมัยพร้อมกับความแข็งแกร่งไปในตัวฮะ กระจกมองข้างนะครับของเจ้าตัว จี อาร์ เนี่ยจะเป็นอีกจุดหนึ่งที่เป็นสัญลักษณ์นะครับ เพราะว่าถ้าเป็นเจ้าตัว จี อาร์ เนี่ยนอกจากหลังคาจะเป็นสีดำแล้วนะครับ กระจกหูช้างตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของสีดำ Piano Black ด้วยเช่นกัน และถ้ามองลงไปนะครับ ตัวนี้จะเป็นไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนะครับ ซึ่งถ้าดูแล้วน่าจะเป็นหลอด แอล อี ดี มาพร้อมกับกล้องนะครับ ซ้ายขวานะครับ เพื่อจะช่วยให้เรามองเห็นในการจอดได้อย่างชัดเจนมากขึ้น ปลอดภัยสูงสุดฮะ และใน FORTUNER นะครับ แน่นอนนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์เฉพาะเจ้าตัว FORTUNER เลยนะครับ ในทุกรุ่นนะครับ เราจะมีในส่วนของตัว แหลกหลังคาตัวนี้มาให้นะครับ เพื่อความสะดวกในการใช้งานนะครับ และการเดินทางในกรณีที่เราเดินทางไกลและมีจำนวนคนมากๆนะครับ แหลกหลังคาตัวนี้จะสามารถใช้เป็นที่รองรับสัมภาระนะครับ ให้กับผู้เดินทางได้ รับน้ำหนักได้สูงสุดอยู่ที่ เจ็ดสิบห้า กิโลครับ แข็งแรงจริงๆ เอาละครับสำหรับเจ้าตัว FORTUNER GR Sport ตัวนี้นะครับสำหรับช่วงล่างนะครับ ช่วงล่างด้านหน้าจะเป็น Double Wishbone นะครับ หรืออิสระปีกนกคู่ ส่วนด้านหลังเนี่ยจะเป็นแบบ Four Link นะครับนะและที่สำคัญโช้คอัพบริเวณหลังเนี่ยจะมีความแตกต่างจาก FORTUNER รุ่นอื่นๆนะครับ เพราะตัวนี้จะใช้เป็นโช้คอัพแบบ Monotube นะครับ เพิ่มการเกาะถนนที่ดียิ่งขึ้นครับ และเจ้า FORTUNER ตัวนี้นะครับ สามารถรองรับน้ำมันดีเซลได้นะครับ ต่ำสุดนะครับอยู่ที่ บี ยี่สิบ ครับ บอกได้เลยว่าคุ้มค่าจริงๆ และไฟท้ายของเจ้าตัว FORTUNER นะครับ รุ่นนี้จะแสดงเอกลักษณ์เฉพาะตัวอีกแล้วนะครับ ในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับ ที่เป็นแบบ sequential จะเพิ่มมิติความสวยงามของตัวรถ และเพิ่มความทันสมัยให้กับตัวรถได้มากยิ่งขึ้นด้วยเช่นกัน และมาพร้อมกับในส่วนของตัวเซ็นเซอร์ ถอยด้านหลังนะครับ อีก ห้า จุด และด้านหน้าอีก สอง จุดนะครับ เพิ่มความปลอดภัยสูงสุดนะครับ ให้กับผู้ขับขี่นะครับ ในขณะถอยจอดนั่นเอง และมาพร้อมกับในส่วนของตัวสปอยเลอร์หลัง สอง สี two-tone นะครับ จะมีสีขาวและสีดำตัดกันนะครับ พร้อมกับไฟเบรกดวงที่ สาม และที่สำคัญตัวนี้เป็นเสาอากาศแบบ shark fin ด้วยครับ และเรายังมีตัวโลโก้นะครับ ที่เป็นสัญลักษณ์ของเจ้าตัว GR Sport นะครับ ไว้ตำแหน่งตรงนี้นะครับ เพื่อให้ทราบว่ารุ่นนี้คือรุ่น GR Sport แน่นอนครับใน FORTUNER รุ่นนี้มาพร้อมกับประตูไฟฟ้า บานที่ ห้า ครับ เก๋ๆ พอเปิดเข้ามาแล้วเนี่ยเราก็จะเห็นในส่วนของตัวฟังก์ชันตัวหนึ่งนะครับ บริเวณตรงแผงประตูบานที่ ห้า ตรงนี้จะเป็นสวิตช์เปิดปิดนะครับ ที่เป็นระบบไฟฟ้า และรุ่นนี้สามารถตั้งระดับความสูงได้ด้วย และที่สำคัญนะครับ ยังมีในส่วนของระบบ Jam Protection นะครับ เพิ่มความปลอดภัยนะครับ กรณีเก็บของแล้วประตูลงมาหนีบ เป็นระบบป้องกันการหนีบนะครับ เพื่อเพิ่มความปลอดภัยให้กับผู้ใช้งานได้มากขึ้นครับเอาละครับสำหรับเจ้าตัวนี้นะครับ เนื่องจากเป็นตัว GR Sport นะครับ ตัวนี้จะมาพร้อมกับลำโพงนะครับนะทั้งหมด เก้า ตัวด้วยกัน และตัวที่ เก้า คือ Subwoofer อยู่บนนี้ฮะในส่วนของเจ้าตัวเบาะหลังนะครับ ก็ยังเป็นเบาะแบบพับและแขวนนะครับนะฮะวิธีการแขวนก็ไม่ยากนะครับ ดึงสลักปรับเข้ามานะครับ ให้สุดแล้วก็แขวนกับตรงนี้ แล้วก็ดึงลงไปให้สุดนะครับ แล้วก็ใช้ตีนแมวปิดเก็บงานได้เรียบร้อยครับเอาละครับ หลังจากที่ผมพับเบาะแขวนแบบนี้จะได้พื้นที่บริเวณนะครับ ช่องเก็บสัมภาระด้านท้ายนะครับ มากขึ้นนะครับ แล้วก็ที่สำคัญการพับเบาะแบบนี้เนี่ยจะสามารถทำให้ผู้ที่นั่งแถวที่สามเนี่ยนั่งสบายมากขึ้นครับ เพราะว่าเบาะเขาจะมีลักษณะความหนามากๆครับ เพื่อความสุขสบายสูงสุดในทุกตำแหน่งที่นั่งของเจ้าตัว FORTUNER ฮะมาดูตรงนี้ฮะ ตรงนี้จะมีจุดนะครับอะแดปเตอร์ไว้เสียบนะครับ ชาร์จไฟได้นะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บแม่แรงนะครับนะถือว่าเรียบหรูพอสมควรเลยนะครับ และก็ไม่จบแค่นั้นนะ ตัวนี้ยังมีในส่วนของที่แขวนนะครับนะสองข้าง ฝั่งนี้นะครับ และฝั่งนี้ ไว้สำหรับแขวนแกงถุงฮะเอาละครับ เดี๋ยวผมจะลองเข้าไปนั่งในแถวที่สามดูนะครับ ว่ารถ FORTUNER ตัวนี้เนี่ยจะนั่งแล้วสบายอย่างที่เขาคุยกันหรือเปล่านะครับ ไปดูฮะกล้องตามมาครับ จุดแรกที่เราจะต้องทำนะครับ นี่คือข้อดีนะครับ นี่คือนี่คือเทคโนโลยีที่ค่อนข้างชัดเจนนะครับ ในส่วนของตัวเบาะนะครับ เราเรียกเบาะตัวนี้ว่า One Touch ครับ นี่บิดทีเดียวขึ้นเลยฮะ แล้วเดี๋ยวผมจะลองขึ้นไปนั่งดูนะครับ โอเค เอาละครับปึ๊บปึ๊บปึ๊บ นั่งได้ บอกเลยครับว่านั่งได้แถวที่สามนี้นั่งแล้ว อาจจะติดเข่าเล็กน้อยนะครับนะฮะ แต่ถ้าเกิดผมเลื่อนก้นขยับมาเนี่ยอ่ะตรงนี้ก็จะมีพื้นที่นะครับบริเวณหัวเข่าได้อีกนิดนึงนะครับสอดขาเข้าไปนะครับแล้วก็มีมือจับตรงนี้นะครับช่วยพยุงได้นะครับก็ตรงนี้นะครับจากตรงนี้ก็จะมีที่เก็บ สัมภาระนะครับแล้วก็จะมีคล้ายๆ ตัว ลมมาออกมาจากตรงนี้ด้วยและที่สำคัญครับมีช่องแอร์แถวที่สามให้ด้วย นะครับครบเลยฮะมีไฟในเก๋งให้เปิดปิดได้นะครับเปิดปิดได้ฝั่งนั้นก็มีเช่นกันนะครับแล้ว มาดูนะฮะถ้าผม พับเบาะตัวนี้นะฮะดูนะถ้าผมพับเบาะตัวนี้ลงมานะครับ พับเบาะตัวนี้ลงมาปึ้งและดึง ขึ้น นะครับอยากให้กล้องมาดูสภาพผมตอนนี้ฮะ พับเบาะตัวนี้ได้อ่ะเอ็นเข้ามาให้เท่ากัน นี่ครับผมก็จะมีพื้นที่นะครับ โดยสารแถวที่สามเนี่ย ค่อนข้างเหลือเฟือพอสมควรนะครับ นี่ผมสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบสี่นะครับก็บอกได้เลยว่าอืม ก็ไม่อึดอัดนะ นะก็ถือว่านั่งได้แต่ถ้า นั่งเป็นระยะทางยาวๆเนี่ยอันนี้เนี่ย อาจจะต้องคิดกันนิดหนึ่งนะครับแต่ผมว่าตรงเนี้ยถ้าเป็นเด็กเล็กๆนะครับหรือว่า ใครที่ไม่สูงมากใครที่มี ขนาดไซส์ไม่ใหญ่มากก็สามารถนั่งได้ผมว่าสบายอยู่เหมือนกันนะตรงนี้ ผ่านฮะ เอาละครับเดี๋ยวผมจะออกไปจากตรงนี้นะวิธีการก็ง่ายๆครับผมก็ดึงสลักเนี่ยมือผมอยู่นี่ ดึงตรงนี้ปึ๊บ one touch ฮะมันสะดวกตรงนี้มันเจ๋งตรงนี้ แล้วผมก็ลงเลยเหยียบบันได นะครับแล้วก็เอาตัวออกมา แล้วก็พับเบาะเก็บ แล้วก็ดันออกไป จบฮะ สบายสบายเบาะแถวที่สองของเจ้าตัว FORTUNER นะครับมันมีความเก๋ไก๋เพิ่มเข้ามาอีกส่วนหนึ่งนะฮะ ก็คือเบาะเนี่ยยังสามารถเลื่อนได้อีกเห็นไหมฮะ อีกนิดนึงนะครับเพื่อให้เรานะครับ ขึ้นไปนั่งแถวที่สองได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นนั่นเอง จากจุดที่ผมนั่งเนี่ยก็สังเกตได้นะครับตัวเบาะเนี่ยก็เป็นเบาะหนังนะครับพร้อมกับเบาะหนังแบบซูเอดนะครับจะเป็นคล้ายๆหนังกลับนะครับตัวนี้เพิ่มความเป็นสปอร์ตให้กับตัวรถได้เลยนะครับและ มีที่เท้าแขนนะครับพร้อมกับ ที่วางแก้วให้เรียบร้อยเลยนะครับตรงนี้และในมุมนี้นะครับ เบาะโดยสารนะครับบริเวณหลังเบาะโดยสารผู้ผู้ขับขี่หน้าแล้วก็ผู้โดยสารหน้านะครับก็จะมีกระเป๋านะครับนะสำหรับเก็บเอกสารให้นะครับแล้วก็มีตัว นะครับตัวแขวนนะครับนะ อุปกรณ์แขวน นะครับให้สองจุดแล้วก็มี ปลั๊กเสียบนะครับเป็น อ่าสองร้อยยี่สิบ โวลต์นะครับ มีให้ปลั๊กไฟบ้านนะครับ แล้วก็มี Type C ให้อีก สอง จุดนะครับ ตรงนี้จัดเต็มเลยนะฮะ Type C สอง จุด แล้วก็มีที่วางโทรศัพท์มือถือตรงนี้ให้ด้วยนะครับ ก็โดยรวมแล้วถือว่าชัดเจนครับ สังเกตอีกนิดนึงฮะ ตัวนี้เป็นพรมที่เป็นสัญลักษณ์ จี อาร์ ด้วยนะครับนะแสดงถึงความเป็นตัวตนของ จี อาร์ ได้อย่างชัดเจนนะครับ และถ้ามองลง texture ลงไปลึกๆ ตรงนี้ฮะ นี่นี่นี่เห็นไหมครับ จะมีนะครับตะเข็บสีแดงนะครับ เบาะนะครับจะเย็บด้วยตะเข็บสีแดงนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตนะครับให้กับตัวรถมากขึ้น และที่สำคัญดูข้างบนฮะตรงนี้นะครับจะมีในส่วนของชุดไฟนะครับนะชุดไฟตัวนี้ก็จะเป็นหลอด แอล อี ดี ทั้งหมด เพื่อเพิ่มการใช้งานไฟฟ้านะครับ หรือช่วยประหยัดในเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับ และแอร์นะครับก็จะเป็นแอร์แบบนะฮะ auto นะฮะปรับได้นะครับนะปรับ auto ได้ตามที่ผู้โดยสารแถวด้านผู้โดยสารแถว สอง และแถว สาม ต้องการนะครับ มีแอร์ให้ด้วยตรงนี้นะฮะช่องแอร์ ถือว่าครบฮะ เจอ จริง นี่ GR Sport ครับกุญแจแสดงเอกลักษณ์แล้วเวลาเปิดนะครับ ก็กดปุ่มสีดำตรงนี้หนึ่งครั้ง ครับ ประตูเปิดล็อกทั้งหมดนะครับ แล้วเราก็ขึ้นไปนะครับ สังเกตได้นะครับ ตัวชุดเบาะนะครับ ด้านหน้านะครับ เบาะคู่หน้าจะเป็นเบาะไฟฟ้านะครับนะก็ปรับได้แปดทิศทางอย่างที่เรารู้กันดีนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตขึ้นไปเลยดีกว่านะครับ อ่ะตัวพรมเนี่ยถ้าสังเกตได้จะเป็นพรม จี อาร์ นะครับ นะแสดงเป็นเอกลักษณ์แล้วก็แป้นคันเร่งแล้วก็แป้นเบรกนะครับ นะฮะก็จะมีสแตนเลสอยู่นะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตมากขึ้นนะครับโลโก้นะครับตรง ตัว Start นี้จะเขียนว่า GR Sport Start Stop นะครับ ตรงนี้มีให้นะครับ แล้วก็แผงประตูด้านข้างนะครับ อันนี้จะเป็นสีดำตัดด้วย สีไทเทเนียมนะครับนะแล้วก็พร้อมด้วยหนังนะครับ ตัดด้วยด้ายสีแดงนะครับ พร้อมกับสีดำ piano black โอ้โห ลงตัวจริงๆนะครับ ขยับขึ้นไปด้านข้างลำโพง tweeter ตรงบริเวณประตูนะครับ ก็จะเป็น เจ บี แอล นะเพิ่มให้อีกหนึ่งตัวนะครับนะ คู่คู่หนึ่งนะครับ มีฝั่งนี้แล้วก็ฝั่งตรงข้ามนะครับนะอ่ะเดี๋ยวผมจะลองขออนุญาตตัดดูนะครับ ออนระบบก่อน นี่เป็นไงฮะ นะครับ ก็ตัวหน้าจอตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นหน้าจอ ที เอฟ ที นะครับ สี่จุดสาม นิ้วก็จะเพิ่มในเรื่องความสวยงามนะครับ ให้กับเรือนไมล์ส่วนเรือนไมล์เนี่ยเป็นเรือนไมล์แบบ Opticron นะครับ ก็เป็นเรือนไมล์เรืองแสงนะครับ มองเห็นได้ชัดเจนทั้งกลางวันกลางคืนนะครับนะฮะมาที่พวงมาลัยครับ ผมชอบมากเลยพวงมาลัย จี อาร์ เนี่ยเป็นอะไรที่เป็นเอกลักษณ์มากๆเลยนะครับ ก็คือในส่วนของตัว พวงมาลัยจะหุ้มด้วยหนังนะครับนะแล้วก็มีตัดแกน center ตรงกลางตรงนี้ให้เป็นสีแดงนะครับ แล้วก็เย็บด้วยตะเข็บสีแดงนะครับนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับ หนังจะมีสอง สอง texture นะครับให้ดูนะครับนะผิวเรียบกับผิวที่เป็นหลุมๆตรงนี้นะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันนะครับ multifunction ที่พวงมาลัยและที่สำคัญมีโลโก้ให้ฮะโลโก้ GR Sport ตรงนี้ให้ด้วยนะครับ Cruise Control อยู่ตรงนี้ แล้วก็มีในส่วนของตัว Gear Paddle Shift นั่นเองนะครับ ขยับมาครับในส่วนของบริเวณด้านข้าง ในส่วนของตัวเปิดปิดประตูหลังนะครับ มีเช็คลมยางให้นะครับ แล้วก็มี Park Sensor ให้นะครับ รุ่นนี้จะมีในส่วนของลำโพง เจ บี แอล ให้นะครับ ตัวนี้เป็น Tweeter จะมี สอง ชุดเป็น เจ บี แอล ด้วยเช่นกันครับนี่นะครับ แล้วก็มีบนที่บริเวณแผงประตูจุดนี้นะครับ อีกจุดหนึ่งนะครับที่เป็นลำโพงนะครับนะให้นะครับ แล้วก็ด้านหลังนะครับอีก สอง ตัว และมีซับวูเฟอร์อย่างที่แจ้งไปเบื้องต้นนะครับ ส่วนของตัวชุดคอนโซลข้างบนนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดควบคุมในส่วนของไฟนะครับ ไฟก็จะเป็นด้านขวาและด้านซ้ายนะครับ เป็น แอล อี ดี ทั้งหมดนะครับ เพื่อช่วยให้ประหยัดพลังงานไฟฟ้านั่นเองนะครับนะตรงกลางก็จะเป็นเวลาเราเปิดประตูไฟก็จะติดนะครับ ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นที่เก็บแว่นตานะครับ เป็นการดีไซน์สไตล์ของ Toyota อยู่ละ ลงมาครับ บริเวณในส่วนของตัวกระจกนะครับ ตัวนี้เราเรียกว่ากระจก อี ซี Mirror นะครับ ก็จะเป็นกระจกตัดแสงอัตโนมัตินะครับ พร้อมกับในส่วนของชุดตัวนี้นะครับ จะเป็นชุดในส่วนของ ที เอส เอส นะครับ จะมีกล้องนะครับ ไว้สำหรับจับเส้นถนนให้เรานะครับนะแล้วก็ขยับลงมานะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจอนะครับ เก้า นิ้ว เป็นจอตัวใหม่ล่าสุดนะครับ สังเกตดูครับว่าในส่วนของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาเนี่ยจะชัดมากๆเลยนะครับสำหรับเจ้าตัวจอเครื่องเสียงของตัว Fortuner ตัวนี้นะครับ ก็เป็นจอรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับนะเป็นจอ เก้า นิ้วนะครับ แล้วก็เป็นหน้าจอแบบคริสตัลด้วยนะครับนะสวยงามจริงๆนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันมากมายนะครับ ตัวนี้สามารถเชื่อมต่อนะครับ Android Auto นะครับ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยนะครับ แล้วก็มีฟังก์ชันอื่นๆมากมายเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Mirrorcast นะครับ เชื่อมต่อ iPod ได้ดูกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับนะแล้วก็ขยับลงมานะครับ ในส่วนตัวชุดแอร์ข้างล่างตัวนี้จะเป็น Dual Zone ครับเนี่ยเราสามารถปรับในส่วนของอุณหภูมินะครับ แยกได้เลยนะครับ จะด้านขวาหรือด้านซ้ายได้ทั้งหมด และที่สำคัญตัวนี้นะครับเป็น four wheel drive นะครับ ตัวนี้ก็จะมี driving mode มาให้นะครับ จะเป็นนะครับแบบขับแบบ off road นะครับ แล้วก็มีระบบ แดก มาด้วยนะครับ รวมไปถึงตัวอะแดปเตอร์นะครับ ไว้สำหรับชาร์จไฟ จริงๆอะแดปเตอร์ฝั่งนี้ก็มีนะครับ เนี่ยตัวนี้สามารถใช้เป็น Type A แล้วก็ Type C ได้ด้วยนะครับ ขยับลงมาข้างล่างตัวนี้นะครับ ก็จะเป็นที่ชาร์จโทรศัพท์นะครับ เป็น wireless charger ฮะ นี่แตะเข้าไปปุ๊บ สีส้มทำงานนั่นคือระบบชาร์จทำงานแล้วนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นลายแคปบ้าสวยๆเลยนะครับ เปิดมาจะเป็นที่วางแก้วนะครับ ตัวนี้ผมจะขออนุญาตวาง นี่ครับ เป็นแก้วเยติแบบนี้ใส่เข้าไป นี่พอดีเลยครับ แล้วก็มาพร้อมกับในส่วนของ ตัวบางคนมี cooler แบบนี้นะครับ ก็สามารถที่จะใส่ได้ด้วยเช่นกัน นี่ ครบเลยฮะ ได้ทั้งสองแบบเลยนะครับนะแล้วขยับลงมาตรงนี้ก็จะเป็นชุดเกียร์นะครับ ตัวนี้เป็นเกียร์แบบเกรดท้าย นะครับ เพิ่มความปลอดภัยในกรณีที่เกียร์มันอาจจะเปลี่ยนเองอัตโนมัตินะครับ แต่ของ Toyota เนี่ยจะเป็นในส่วนของเกียร์ไทซึ่งโอกาสแบบนั้นจะยากมากๆนะครับ มีระบบ shift lock ไว้ให้ด้วย ขยับลงมาข้างล่างลงไปนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของโหมดนะครับ จะมี Eco Mode Normal Mode แล้วก็ Sport Mode ให้นะครับ จะมีกล่องเก็บสัมภาระไว้ให้ตรงนี้นะครับ ขนาดใหญ่เลยนะครับนะและสังเกตง่ายๆนะครับ ตัวเบาะจะเป็นเบาะแบบ suede นะครับนะหนัง suede ก็คือจะเป็นหนังแบบคล้ายๆหนังหนังกลับนะครับ แล้วก็เป็นเบาะหนังนะครับ เป็นหนังเรียบนะครับ ตัดด้วย ตะเข็บสีแดงนะครับ เพิ่มความเป็นสปอร์ตนี่ขยับขึ้นมาหัวหมอนครับ นะฮะปักด้วยด้ายสีแดงแล้วก็เป็นโลโก้ของตัว ตัว GR Sport ครับนะฮะ ขยับมา ดูตัวคอนโซลกลางนิดนึงนะครับ คอนโซลกลางเนี่ยด้านหน้านะครับนะก็จะเป็นพลาสติกแข็งนะครับ ขยับมาตรงนี้จะเป็นแบบ soft touch เห็นไหมครับนุ่มๆนะครับ นะลากไปจนถึงบริเวณด้านข้างตรงนี้นะจะเป็น soft touch ด้วยเช่นกัน นี่ฮะนี่ตรงนี้ก็ soft touch เลยนะครับเนี่ย นุ่มๆนะ มีปุ่มเก็บนะครับ นี่ตรงนี้นะครับก็จะมีในส่วนของตัว นี่ครับ cool box นะครับ มีให้เรียบร้อยนะที่รักษาความเย็นนะครับเก็บลงมา ตรงนี้ก็จะเป็นในส่วนของที่เก็บเอกสารนะครับ นะแล้วก็มาพร้อมกับที่วางแก้ว นะครับสองข้างฝั่งนู้นด้วย ฝั่งนู้นก็ วางแก้วได้ด้วยเช่นกันนะเห็นไหมครับ นี่เก๋ๆนะครับ ครับ ในส่วนของตัว กระจก ตรงที่บังแดดก็มีไฟให้ ทั้งสองจุดเลยครับนี่ฮะ มีให้ทั้งสองจุดเลยนะครับ นะ เอาละครับ โอเค ครับสำหรับ FORTUNER รุ่นนี้นะครับก็จะมีจุดเปลี่ยนแปลงนะครับ นอกเหนือจากเครื่องยนต์ที่ได้กล่าวไปแล้วเมื่อครู่นี้นะครับ ก็จะมีในส่วนของจอ นะครับที่เป็นจอ เก้า นิ้วนะครับ พร้อมกับ Apple CarPlay Android Auto แบบไร้สายด้วยนะครับ แล้วก็มีอุปกรณ์การชาร์จไฟนะครับ อย่าง Wireless Charger มีให้นะครับนะมีเพิ่มเติมเข้ามา แล้วก็รวมไปถึงระบบ ที พี เอ็ม เอส นะครับที่มีเพิ่มเติมมาให้นะครับ ก็คือตัวตรวจวัดลมยางนะครับนะอัตโนมัติ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ ทุกรุ่นตอนนี้เนี่ยใช้ระบบ แอล ดี ซี เอ็ม ทั้งหมดนะครับ ก็จะเป็นระบบที่ไปผูกกับระบบ T-Connect เพิ่มเติมในเรื่องของประสิทธิภาพความปลอดภัยให้กับตัวรถได้มากขึ้นนั่นเองนะครับสำหรับราคาเจ้าตัว FORTUNER ในปี สองพันยี่สิบสาม นี้นะครับ แยกมาเป็น สาม รุ่นหลักๆนะครับ ก็จะเป็น Leader Legender แล้วก็ GR Sport นะครับ ในรุ่น Leader เนี่ยตัวนี้จะมี สาม รุ่นด้วยกันนะครับ ซึ่งตัวนี้จะใช้เครื่องยนต์ สองจุดสี่ ทั้งหมดนะครับ เริ่มต้นจาก สองจุดสี่ Leader ตัว G ก่อนราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านสามแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน นะครับ ส่วนตัว สองจุดสี่ นะครับที่เป็นตัวรองท็อปลงมานะครับ ก็คือตัวนี้อยู่ที่หนึ่งล้านห้าแสนกับอีก ห้าพัน ในส่วนของรุ่นท็อปใน Leader นะครับ ก็จะเป็นขับเคลื่อน สี่ ล้อนะครับ แต่เป็นเครื่องยนต์ สองจุดสี่ นะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าแสนเจ็ดหมื่นห้าพัน สำหรับเจ้าตัว FORTUNER Legender นะครับ ตัวนี้เนี่ยราคาเริ่มต้นนะครับ จะอยู่ที่ตัว สองจุดสี่ ที่เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ อยู่ที่ หนึ่งล้านหกแสนหนึ่งหมื่นแปดพัน นะครับ แล้วก็ในส่วนของ สองจุดสี่ Legender ที่เป็น โฟร์ wheel นะครับ จะอยู่ที่ราคา หนึ่งล้านหกแสนแปดหมื่นแปดพัน และตัว สองจุดแปด ที่เป็นขับเคลื่อน สอง ล้อนะครับ ตัวนี้ราคาจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนหนึ่งหมื่น บาท และตัวท็อปสุดจะอยู่ที่ หนึ่งล้านแปดแสนเจ็ดหมื่นสี่พัน นะครับ ตัวนี้ จะเป็นตัว โฟร์ wheel และทั้ง สี่ ตัวในรุ่น Legender จะมีการติดตั้งระบบ Safety Sense ไว้ให้เรียบร้อยเลยครับเอาละครับสำหรับเจ้าตัว FORTUNER GR Sport นะครับปี สองพันยี่สิบสาม ตัวนี้นะครับก็จะมี สอง ราคาด้วยกัน ราคาตัวแรกนะครับอยู่ที่ตัว สองจุดแปด GR Sport นะครับอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะครับแล้วก็มาในส่วนของรุ่น สองจุดแปด GR Sport Black Top นะครับตัวนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้านเก้าแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทครับเอาละครับที่แน่นอนนะครับในส่วนของเจ้าตัว FORTUNER ทุกเกรดรุ่นนะครับในปี สองพันยี่สิบสาม นี้เนี่ยจะมีในส่วนของระบบ Toyota T-Connect ติดตั้งไว้ให้กับรถทุกรุ่นอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในส่วนของอายุการรับประกันเนี่ยก็รับประกันกันยาวๆครับ ห้า ปีแสนห้าหมื่นกิโลเพียงแค่คุณเอารถเข้าเช็คระยะตามกำหนดนัดหมายเท่านั้นครับก็สามารถรับประกันได้สูงสุดนะครับถึง ห้า ปีแสนห้าหมื่นกิโลเลย รวมไปถึงในส่วนของค่าแรงนะครับเราก็จะมีในส่วนของค่าแรงฟรีให้ตรงนี้ถึง หนึ่งแสน กิโลเลย เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่สนใจในส่วนของเจ้า FORTUNER นะครับนะในรุ่นนี้เนี่ยก็บอกได้เลยครับว่าตัวนี้น่าจะตอบโจทย์ได้นะครับ และถ้าเกิดใครสนใจจริงๆนะครับ สามารถเข้าไปแวะพูดคุยกับพวกเราได้นะครับ กับพวกเราทีมงาน โตโยต้าสงขลานะทั้งหมด หก สาขาหลัก หนึ่ง สาขาย่อยนะครับ เริ่มตั้งแต่สาขาสำนักงานใหญ่ที่หาดใหญ่ในนะครับ สาขา สามสิบ เมตรนะครับ รวมไปถึงในส่วนของสาขา ห้า แยกนะครับ สาขา จะนะนะครับเราก็มีนะครับ สาขาระโนด สาขาสตูล และยังมีหนึ่งสาขาย่อยที่สาขาละงูนะครับ คอยดูแลและบริการคุณผู้ชมอยู่นะครับ ใครที่สนใจก็สามารถเข้าไปพูดคุยกันได้นะครับนะสำหรับวันนี้ผมขอลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ว่าผมจะมีรถรุ่นไหนจะมา นำเสนอนะครับ ยังไงแล้วเนี่ยสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อน จะเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย